สวัสดีครับ กระผมศักดาดวงปตินะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันกับเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ครับ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆเลยสำคัญมากๆและก็สุดยอดมากๆครับ ทีมงานใหม่ๆนะครับที่เพิ่งสมัครไปนะครับจะซื้อสินค้าต่อหรือไม่ต่อจะเข้ามาทำธุรกิจหรือไม่นั้นนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคนี้นะครับเทคนิคนี้ครับมีชื่อว่าการติดตามผลครับ การติดตามผล สืบเนื่องมาจากครับเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมได้แบ่งปันไปเกี่ยวกับการฉีดเชื้อลบซึ่งการฉีดเชื้อลบนะครับจะมีอยู่หนึ่งเลยห้ามขายสองห้ามชวนสามห้ามเล่าสี่ให้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ทำความเข้าใจกับธุรกิจนี้ก่อนถ้าเราครับฉีดเชื้อลบทีมงานของเราไปแล้วนะครับหน้าที่ที่สำคัญนะครับเมื่อเราฉีดไปแล้วนะครับทีมงานของเราจะไม่พูดไม่เล่าไม่ขายแล้วนะครับจำเป็น ที่แม่ทีมครับจะต้องไปติดตามผล นะครับและการติดตามผลนี้นะครับจะต้องติดตามผลภายใน หนึ่งถึง สอง วันครับ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเพราะ ช่วงนี้ครับทีมงานใหม่ๆของเรากำลังมีพลังกำลังมีไฟอยู่นะครับถ้าสองวันนี้เราไปติดตามผลเราชวนไปไหนก็ไปเราให้ทำอะไรเขาก็ทำเพราะเขายังมีไฟมีพลังอยู่ครับช่วงนี้สำคัญมากๆนะครับและนะครับที่สำคัญนะครับการติดตามผลเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม สองกลุ่มครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือการติดตามผลแบบรายเดี่ยว รายเดี่ยวก็คือตัวต่อตัวนะครับเราสามารถโทรนัดทีมงานใหม่ๆของเราครับเข้ามาที่เอเจนซี่ได้นะครับรายเดี่ยวนะครับโทรนัดทีมงานที่สมัครไปนะใหม่ๆนะครับมาที่เอเจนซี่เพื่ออะไรครับเพื่อหนึ่งเลย สร้างสายสัมพันธ์ นะครับให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับทีมงานใหม่ๆทำให้เขาเชื่อมั่นนะครับเพิ่มเสริมความมั่นใจนะครับวางงานในทิศทางที่ถูกต้องร่วมกันครับนี่คือนะครับจุดประสงค์ของการติดตามผลและนะครับกลุ่มที่สอง คือรายกลุ่มครับ รายกลุ่มนะครับเราอาจจะไปติดตามผลนะครับไปที่บ้านเขาครับ และแน่นอนครับที่บ้านของทีมงานเราครับไม่ได้มีเพียงแค่เขาคนเดียวครับ ญาติพี่น้องหรือว่าครอบครัวของเขานี่คือกลุ่มที่เขาจะต้องอยู่ด้วยคลุกคลีตีมงอยู่ด้วย เรานะครับจะต้องไปติดตามผลรายกลุ่มด้วยครับ เราจะต้องไปสร้างสายสัมพันธ์กับครอบครัวกับกลุ่มของเขาด้วยนะครับไปเพิ่มเสริมความมั่นใจไปให้ข้อมูลที่ต้องกับครอบครัวของเขาด้วย อย่าให้ แค่คนเดียวถ้าให้แค่คนเดียวนะครับคนเนี่ยคนใหม่ของเราเนี่ยครับอาจจะยังไม่รู้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่สามารถอธิบายแบ่งปันให้กับคนในครอบครัวเขาได้ดังนั้นตัวเราหรือแม่ทีมจะต้องไปติดตามผลรายกลุ่มหรือคนในครอบครัวเขาด้วยครับ นี่คือจุดประสงค์ครับของการติดตามผล สำคัญมาก ทีมงานของเราครับจะไปต่อหรือไม่ไปต่อขึ้นอยู่กับการติดตามผลนะครับและติดตามผลนะครับให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องติดตามผลภายใน หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะครับนี่คือหัวข้อที่สำคัญนะครับดังนั้นครับคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการ ทำไมนะครับต้องติดตามผล เราจะติดตามผลนะครับเพื่ออะไรล่ะทีเนี้ยนะครับติดตามผลเพื่ออะไรนะครับ เราจะมีทีมงานครับเยอะมากๆเลยถ้าเรานะครับรู้และเข้าใจว่าเราจะติดตามผลครับไปทำอะไรทีนี้ไปทำอะไร นะครับนี่นะครับสำคัญคลิปหน้านะครับผมจะมาแบ่งปันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามถ้าคลิปหน้านะครับออกมานะครับคลิปหน้านะครับท่านจะเห็นเป็นคนแรกสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ